การซ้อมวันนี้เป็นไงคะ
ก็เป็นเรื่องของการที่เราต้องเน้นเรื่องของระบบการทำของเราให้สมบูรณ์ขึ้นนะครับ รวมถึงต่อเนื่องจากเมื่อวานก็คือความสัมพันธ์ระหว่างเซตเตอร์กับตัวตีนะครับ เราพยายามเน้นในเรื่องของการเล่นนะครับ ให้เป็นระบบมากขึ้น แล้วก็ความสัมพันธ์ให้มากกว่าเดิมครับผม
ดูสภาพอาการร่างกายนักกีฬาพอใจไหมคะสามวันแรก
ก็ก็โอเคนะครับ เริ่มเริ่มปรับตัวได้นะครับ แต่ว่าอากาศที่นี่ค่อนข้างแห้งไปนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเน้นให้นักกีฬาพยายามดูแลตัวเองให้มากขึ้นครับผม
หนูว่าเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะเรื่องของการปรับสภาพก็ร่างกายก็เหมือนแบบเริ่มปรับจูนได้แล้วแต่ก็อ่าอาจจะมีบ้างที่แบบยังมีเมื่อยล้าอยู่แล้วก็ช่วงกลางคืนก็ยังมีแบบเออง่วงอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หนูเชื่อว่าอีกวันสองวันก็น่าจะดีขึ้นกว่านี้ค่ะ
ค่ะเมย์ล่ะคะ
ค่ะก็คิดว่าอีกวันสองวันเหมือนกันค่ะน่าจะเข้าที่แล้วก็ตอนนี้ก็ซ้อมก็ถือว่าอยู่ในช่วงปรับตัวค่ะก็ยังไม่มีอะไรมากค่ะ
คาดหวังแค่ไหนกับสนามที่สองคะ
เอ่อเรียกว่าเราสู้ไปในทีละแมตช์ดีกว่าค่ะก็ทำให้เต็มที่ในทุกๆแมตช์ผลจะออกมาเป็นยังไงก็ถ้าเราทำเต็มที่แล้วก็คงไม่มีอะไรน่าเสียดายค่ะ
ค่ะ
แม่ล่ะคะ
ก็อย่างถามว่าคาดหวังไหมเราก็คาดหวังแต่ว่าเราก็แบบพยายามเล่นแบบไม่กดดันตัวเองเล่นให้แบบฟรีเป็นแบบสไตล์ของเราดีกว่าค่ะก็ตามที่หวังไว้ก็อย่างน้อยก็ได้สอง
แปลกๆ
เออนะอะนะนะ <laughs> แต่ก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หกสิบหกสิบ ทัดดาวโดน หกสิบ หกสิบหกสิบ เจ็ดสิบ
คอลี คอลีโอ บิคาร์โบนาโต